กลับมาสู่กันต่อครับผ่านทางช่องวัน 31 กับรายการอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
รอบนี้รู้เลยครับว่าใครจะเข้าสู่รอบล่าแสนแข่งขันแบบตัดเชือก
สรุปคะแนนนะตอนนี้นะครับทีมขอไข่นำอยู่9-5 คะแนนแต่เสมอกันครับ
ครับ เพราะว่า
รอบนี้ข้อละ5คะแนน ดังนั้นทั้ง2ทีมนะครับต้องการอีก4ข้อเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนครับ
ไม่เสียเวลาครับเรามาตัดเชือกกันเลย
เอาละครับตอนนี้เราจะมาเริ่มกันที่คำแรกนะครับทุกคนพร้อมนะฮะ คำใบ้ของคุณทั้งสองทีมคือคำว่าคู่
คำนี้5คะแนนนะครับ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ คำสั้นนะครับ
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะฮะ
กอไก่มาก่อนครับ
ตอบว่า
พรหมลิขิต
ถ้าตอบถูก5คะแนนนี้จะเป็นของเราแต่ถ้าเกิดตอบผิด ขอไข่จะได้ตอบโดยมีอักษรเพิ่มนะครับ
ตอบมาว่าพรหมลิขิต เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ทีมขอไข่ครับ เราเงียบกันไปนิดหนึ่งไหมครับ เราต้องปลุกตัวเองขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยข้อนี้ เสมอไว้ก่อน
ค่ะ
นะฮะคำใบ้ของคุณทั้งสองทีมนะครับคือคำว่าไร้ประโยชน์
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ไร้ประโยชน์นะครับจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้าง
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ โอ้โห
ไฟขึ้นที่กอไก่นะครับตอบว่า
หัวล้านได้หวี
ถ้าตอบถูกจะเป็นครั้งแรกของกอไก่ที่คะแนนนำห่าง
หัวล้านได้หวีเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง รบกวนถามนิดนึงฮะ100,000 บาทถ้าได้จะไปทำอะไรดีครับ
จะเอาไปทำบุญให้กับเด็กกำพร้าที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ คือแบ่งบางส่วนไปนะคะ
ครับผมแบ่งส่วนหนึ่งไปช่วยที่เด็กกำพร้าโรงพยาบาลจุฬา
ค่ะ ค่ะ
คุณหลุยครับ
เอาจริงๆอยากไปกินบุฟเฟ่
เอาหลอกๆล่ะ
หลักๆคืองี้อยากไปกินบุฟเฟ่เพื่อมีแรงจะเอาไปก็ทำโรงเรียนกับสอนศิลปะการแสดงกับคนตาบอดนั่นแหละ
จุดมุ่งหมายดีมาก
คือทั้ง 100,000 ของทั้งสองทีมคือถ้าได้ไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมแน่นอน
ครับ
นะครับเอาละครับทั้งสองทีมนี่คือคำใบ้ของคุณคำต่อไปคือคำว่า สว่างไสว
ดูสิว่า5คะแนนนี้ใครจะได้ไปผมขอคำปริศนาครับ คำยาวมากนะครับดูแล้วสายตาแต่ละคนไม่สว่างไสวนะครับ อักษรมาครับ
จะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างนะครับสว่างไสวนะครับ ขอไข่ก่อนแล้วครับ ตอบว่า
การไฟฟ้านครหลวงค่ะ
ดูสิว่า จะขยับคะแนนมาได้หรือไม่ตอบมาแล้วครับและเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เอาละครับยังอยู่ที่5คะแนนนะครับสำหรับรอบนี้นะครับและคำใบ้ของคุณสำหรับคำนี้คือคำว่า มั่ว
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
คำสั้นนะครับระวังอักษรขึ้นครบนะฮะ
มาครับมาครับ
กอไก่กดแล้วนะครับตอบว่า
สุ่มสี่สุ่มห้า
อธิบายการตอบคุณหน่อย
ฮะ
สุ่มสี่สุ่มห้ามันเกี่ยวอะไรกับคำใบ้
มันมั่วไง
สุ่มสี่สุ่มห้า
สุ่มสี่สุ่มห้ามันหมายความว่ามันมั่วๆ
หมายถึงว่าคำตอบที่ตอบมาเนี่ยคือมันมั่วหรือเป็นยังไงฮะ
ไม่
อ้าวพี่จะไม่จบคำนี้ใช่ป่ะ
ตั้งใจตอบมาสุ่มสี่สุ่มห้าคือไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้
อ๋ อมันมั่วๆ
มาดูคำตอบในข้อนี้นะฮะถือว่าถ้ากอไก่ตอบถูกจะกดดันที่ขอไข่จริงๆนะครับ สุ่ม4สุ่ม5เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เอาแล้วไงครับ ทีมกอไม่ยอมแพ้ไล่แซงทีมขอไปซะแล้วทำให้ตอนนี้ทีมกอนั้นต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกม ในขณะที่ทีมขอนั้นยังคงต้องการอีก 3 ข้อจึงจะได้เข้าสู่รอบล่าแสน หลังพิงฝาเช่นนี้ ข้อต่อไป ทีมขอจะต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะครับ ถึงจะอยู่ในเกมงานนี้พี่น้องทีมใดจะได้ไปต่อไปลุ้นกันต่อเลยครับ
ตอนนี้โอกาสปิดเกมเป็นของกอไก่แล้วนะครับและทั้งคู่นะครับก็มีจุดประสงค์ในการใช้เงินที่แตกต่างกันแต่ทำเพื่อสังคมทั้งคู่
ครับ
กอไก่ไปสอนคนตาบอดนะฮะกับการแสดงขอไข่เอาไปช่วยเด็กกำพร้าที่โรงพยาบาลจุฬา
ค่ะ
ดูซิว่าใครจะได้ไปนะครับ
และคำใบ้คำนี้ของคุณคือคำว่า ธุรกิจ
ข้อนี้สำคัญสำหรับทั้งสองทีมนะครับกอไก่ตอบถูกปิดเกมเลยขอไข่จะต้องตอบให้ถูกเพื่ออยู่ในเกม และผมขอคำปริศนาครับ อักษร มาครับ
ขอไข่ข้อนี้ต้องตอบเท่านั้นครับมาแล้วครับ
กดหูขอไข่กดไฟก่อน
ขอไข่กดแล้วตอบว่า
ห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ
ตอบมาว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดต้องถูกเท่านั้นนะครับถึงจะอยู่ในเกม และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ทีมขอไม่ยอมแพ้ง่ายๆจริงๆนะครับเก็บคะแนนในข้อนี้มาได้และไล่ตามมาติดๆซะแล้วถึงตรงนี้ทีมขอนั้นต้องการอีก2ข้อเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนในขณะที่ทีมกอนั้นต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกมข้อต่อไปใครจะคว้าคะแนนไปได้มีลุ้นครับมีลุ้น
ณเวลานี้ครับความกดดันอยู่ที่ขอไข่แน่นอนแต่เราเริ่มคลี่คลายมาเรื่อยๆนะฮะซึ่งตอนนี้ถ้าเราได้ข้อนี้เราเสมอเขาแน่นอนแต่เขาต้องการอีกคำเดียวเขาเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับนี่คือคำใบ้ตัดสินของขอไข่อีกครั้งหรือเปล่านะครับ คำใบ้ของคุณทั้งสองทีมคือคำว่า ตัวเต็ง
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ขอไข่ก่อนแล้วนะครับ ตอบว่า
มือวางอันดับหนึ่งค่ะ
ถ้าถูกคุณยังอยู่ในเกม แต่ถ้าผิดโอกาสเป็นของทีมกอไก่และผมเชื่อว่ากอไก่ปิดเกมได้แน่นอนยืนยันคำตอบว่า
มือวางอันดับหนึ่งค่ะ
และสิ่งที่คุณพูดไปเป็นคำตอบที่
เยี่ยมครับทีมขอซิลคะแนนในข้อนี้ไปได้จึงทำให้ทั้งสองทีมมีโอกาสขึ้นแท่นรอเข้าสู่รอบล่าแสนเท่าเท่ากันแล้วครับเพราะตอนนี้ทั้งสองทีมต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกมดังนั้นข้อต่อไปถ้าทีมใดตอบถูกก็จะได้เข้าสู่รอบล่าแสนทันทีแรงกดดันทั้งหมดจะผลักดันให้พวกเขาก้าวผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้หรือไม่ข้อนี้เป็นข้อตัดสินครับ
ตอนนี้เสมอแล้วนะครับทั้งกอไก่และขอไข่ต้องการอีกเพียงแค่1คำเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนครับ คำใบ้ตัดสินในข้อนี้ คือคำว่า ปลอดภัย
ใครจะอยู่ใครจะไปขึ้นอยู่กับคำนี้ครับ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรตัดสิน มาครับ
จะเป็นกอไก่หรือขอไข่ครับ
กอไก่ก่อน
ช่างมั่นใจเหลือเกินนะครับทีมกอคำตอบนี้จะพาพวกเขาเข้าสู่รอบล่าแสนได้หรือไม่ไปลุ้นคำตอบพร้อมๆกันครับ
ตอบว่า
คาดเข็มขัดนิรภัย
เข็มขัดนิรภัย ถือว่าคุณตอบแล้วนะครับถ้าข้อนี้ถูกแน่นอนครับสิ่งที่เราคาดหวังไว้ คุณจะไปล่าแสนพร้อมๆกันส่งคุณหมอและก็นายธนาคารกลับบ้าน
ตอบมาว่าคาดเข็มขัดนิรภัยจะพาคุณเข้าสู่รอบล่าแสนได้หรือเปล่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง คุณบุ๊คครับทำไมถึงเลือกรายการนี้ฮะ
ก็เป็นรายการที่สนุกอะค่ะ ก็เห็นคุณอาร์ตนะคะ อยากเจอตัวจริงค่ะ
ใจเย็นนะอาร์ตใจเย็นนะอาร์ตไอ้อาร์ตลงมาก่อนอาร์ตลงมาก่อน ขอบคุณมากครับที่อยากเจอผมนะครับ
อยากจะฝากอะไรคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับคุณหมอครับแล้วก็คุณมินครับว่าตัวอักษรเนี่ยมันสร้างความสนุกมันทำให้เราใช้เวลากับครอบครัวได้ครับ
รู้สึกว่าได้เหมือนกับลับสมองอะค่ะ นอกจากจะสนุกแล้วก็เหมือนกับเราได้คิดไปด้วยได้พัฒนาไปด้วยแล้วก็ได้รู้ภาษาไทยมากขึ้น
ครับคุณหมอครับอยากจะฝากอะไรครับเกี่ยวกับภาษาไทยครับ
ก็ฝากที่ไม่เกี่ยวกับภาษาไทยดีกว่าค่ะ ก็ขอให้คนไทยทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ
นี่คุณหมอ
ขอบคุณมากครับคุณหมอคร
ขอบคุณครัับ
บ
เราวันนี้ภูมิใจเหลือเกินนะครับทีมกอไก่ของผมครับคู่พี่น้องเข้าสู่รอบล่าแสน
และในที่สุดพี่น้องทีมกอก็ฝ่าวิกฤตและผ่านเข้าสู่รอบล่าแสนได้สำเร็จ วันนี้เขาและเธอจะพิชิตเงินแสนกลับไปได้หรือไม่ ต้องมาเอาใจช่วยกันต่อช่วงหน้านะครับ